มาครับวันนี้จะพาเข้าสวนครับบรรยากาศดีไม่แดดครึ้มๆแต่ก็น่าจะมีพายุฝนเข้ามาไปดูกันครับว่าได้ผักอะไรบ้างเริ่มแรก ไปเจอพริก ที่เขาเรียกว่าพริกนกปลูก คือมันออกเองตามต้นไม้ที่นก กินพริกสุกแล้วมาถ่ายมูลมาขี้ไว้แล้วก็เป็นต้นออกมา ที่จริงพริกไม่จำเป็นต้องปลูกกลางแดดนะครับก็ปลูกในร่มได้ นี่เลยแม่บ้านของเรา <laughs> แม่บ้านของเรามาเก็บพริกนะครับ บางทีถ้าสิ่งแวดล้อมมันได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกก็ได้ครับ ที่สวนเรางดใช้เคมีทุกชนิดนะครับ ก็จะปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรรกันเอง นี่เลยสวยๆเลย โรคและแมลงไม่มีนะครับเพราะว่าถ้ามีพวกแมลงก็จะมีนกมากิน ระบบก็จะอยู่ได้โดยครับด้วยตัวของมันเองนะครับ
นี้ออก
มาสถานีต่อไปเป็นผักบุ้งนานะครับเป็นผักบุ้งจากท้องร่อง ดูนะครับยอดใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าอยู่ในท้องร่องของสวนเรา ไม่ได้ปลูกเองนะครับ ผักบุ้งตามธรรมชาติก็หากินได้ยากแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนมากก็จะเป็นพวก สารเคมีเยอะยาฆ่าหญ้าเยอะ ตรงนี้ครับ สวยๆเลย ไปทั้งหมดเลยนะครับไม่อดแน่นอน เต็มท้องร่องเลยครับ อ่าเก็บแล้วนะครับ ยอดสวยๆใหญ่ๆยอดอวบๆนี่เลย
ออกเอง
กรอบๆเลยนะครับฟังเสียง ทำเมนูอะไรดีครับเย็นนี้ลองคอมเมนต์มานะครับ เผื่อจะเป็นไอเดีย นี่นะครับปลอดสารพิษชัวร์ๆ ถ้าตามตลาดคิดว่าราคาเท่าไหร่นะครับผักบุ้งนามัดหนึ่ง ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ โอ้ยทำไฟแดงได้แล้วนะครับ หรือว่าลวกกับ น้ำพริกก็ได้ ผัดผักบุ้งไฟแดง หรือว่าเป็นแกง เขาเรียกว่าแกงใส่ปลาหรือแกงแล้วเนาะ เลือกเก็บแต่ยอดใหญ่ๆพอครับยอดเล็กๆไม่เก็บครับ
ไข่คนด้วย
ดูครับแม่บ้านของเรา แล้วก็ประเภทหอยเชอรี่ก็มีนะครับมีในสวนอยู่ แต่เราไม่ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เพราะว่าอาหารการกินเยอะครับ สังเกตดูได้จากไข่หอยอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นตัวของเขาก็ เพียบเลยครับข้างใน ดูครับยอดใหญ่ๆเลย ผัดไฟแดงครับโอ้โหช่ำๆ อีกจุดหนึ่งคือ ต้นสโหนครับดอกสโหนไปครับ เมนูเย็นนี้ ก็คงเป็นดอกสโหนทอดไข่ไข่เจียวนะครับไข่เจียวดอกสโหน หรือว่าถ้ามีเมนูอะไรลองแนะนำมาได้นะครับทำอะไรกินได้บ้างอร่อยอร่อยได้บ้าง ต้นสูงไปหน่อยครับ <laughs> ตลอดอายุของต้นดอกสโหนนะครับเวลาที่ใบเขาร่วงเนี่ยเขาก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงดินให้เราด้วยนะครับ
ให้คนด้วยนะ
เพราะว่า พืชตระกูลถั่วเนี่ย ใบเขาบำรุงดินอยู่แล้วพวกดอกสโหนดอกแค กำลังพึ่งดอกปีแรกครับชุดนี้ชุดนี้ปีแรก ยิ่งเรา ตัดยอดเขาเรา เก็บดอกเขาเขาก็จะยิ่งดกกว่าเดิมนะครับ
สวนใครที่ปลูกดอกสโหนไว้นะครับก็ได้กำไรหลายต่อเลยตลอดอายุของดอกต้นดอกสโหนเนี่ยเวลาใบเขาร่วงเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้เรา ดอกก็กินได้แถมเวลาต้นของเขาเนี่ยเรายังปลูกเห็ดตับเต่าได้ด้วย เห็ดตับเต่าชอบชอบมากเลยนะครับต้นดอกสโหนเนี่ยแล้วรากของเขายังเป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์อีกเยอะเลยครับรากเขาจะเป็นปมในปมจะมีจุลินทรีย์อยู่จุลินทรีย์ตัวนี้แหละครับช่วยปรับปรุงบำรุงสภาพดินได้ดีเลย
นะครับ ตรงนู้น
สองอัน
จุดไหนที่เราเก็บดอกได้เองโดยไม่ต้องสอยเข้ามาก็เก็บได้ครับ แต่ถ้ามันสูงไปก็ตัดยอดลงมาเลย